แม่ก็สิมาน้องนาง
สิแกงไก่ใส่หมากผักสบายดีพี่น้อง ย่องยานางสิแกงไก่ใส่หมากผักเด้อพี่น้องเด้อ มีอยู่
แม่
เครื่องปั่นก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่า
จะมีได้บ่แม่ ยังไม่มี
ฮะ
จะมีได้บ่บ่ยังเลย
เห็นหมดอยู่บ่ล่ะ ย่องยานางปอกหมากผัก แล้วก็ยัง ต่อถ่านพี่น้องเอ้ย แม่นางเก็บมานั่น แต่มือไปหาหลาแต่พี่น้อง แล้วมันก็ยังอยู่เฮ็ดสองเทื่อใส่แกงหน่อไม้เทื่อหนึ่ง สิมาเฮ็ดอ่อมหมากผักใส่ไก่นี่ แกงใส่น้ำยานางสิแซ่บ พอกับลูกเอ้ย
ปกเนาะ
อ้นก็สิมาปอกหมากผักต่อพี่น้องเอ้ย
จะไปเข้าไปโอ้
สบายดีพี่น้องสบายดี
ไปให้น้ำมันสิบกน้ำมันบก
เอาพ่อ
พักเลยลูกกินมือน้ำเย็นลูกมาให้กิน
กินกินกิน
หนักเลยจอน
หมากละ10,000
15
อย่าเด้อมีดตุกโต๊ะเด้อลายเด้อ
มันบ่ถือดอก
มีบ่ได้มันข่อยสิไปปลูก
มันบ่แก่ซ้ำ
โอเคก็แซ่บเลย
หอมไหมลูก
มันบ่ถือ
บอกไอ้ตี เอาเคียงได้หงเนี่ย
หอมใช่ไหมจะแซ่บใช่ไหม
หอมแต่แซ่บลูก
หอมจะแซ่บหอม
เนี่ยสิแกงไก่ใส่หมากผัก มันบ่ได้เก็บผักอีตู่ซ้ำเนี่ย
ผักอีตู่เฮาก็ได้ใส่สองเทื่อเนาะแกงหน่อไม้กับอันนี้เนาะ แม่นบ่
โอ้ยคอยใส่ตลอดเลย
บ่
มันหักแตกเลยแห้งเด็ดแห้งแตกเลย
แต่ อายุ อันสุอันนั้น
บ่เต้พี่น้องเอ้ยถืออ้นจมบ่ปากจักคำพี่น้อง ถืออ้นจมบ่ปากจักคำเลย
จุ่มน้องเนาะ
เออคันอ้นคิดซะว่าถ้าเป็นอ้นนะอ้นต้อง บ่อยากคิด
มันตั้งกะทิ
เลยว่าบ่เต้สิด่าสิว่าอิหยังอ้นน่ะนะอ้นบ่อยากคิดเลย แต่ เพิ่นว่าเพิ่นเคยว่าให้อ้นน่ะนะพี่น้อง อ้นก็เลยว่าเจ้าอยากให้ลูกตกเตียงบ่บ่เพิ่นว่าเป็นบ้าบ่ไผสิอยากให้ลูกตกเตียงค่ะอ้นก็คือกันไผสิอยากให้ลูกเจ็บท้องพี่น้องเอ้ย
จะพอแต่ว่าจะได้พอเป็นเองมาเลย น่าแต่ว่าจะแม่เอาอีกต้องไงเจ้ามันจะเป็นเองอีกคน
เว้าเป็นหลายลูกเจ้าค่ะ บ่เว้าลูกเด้อ บ่เว้า
นอนก็จนอันนั้นพี่น้องสะดุ้งพี่น้อง ตกใจพี่น้อง
นอนไม่ร่มแล้วมันยังไม่เนาะเจ้า
ตกใจเรือใจ
เหลือใจ
บ่เคยเห็นลูกเจ็บจักเทื่อเหลือใจขนาดพี่น้องเฮ็ดสั่วเขา
บ่ปากจักคำมื้อนี้ถึงอ้นจมหลายอย่างเลยอ้นเว้าหลายอย่างเลยพี่น้อง
ใจเหลือใจ เหลือใจขนาดพี่น้อง
นี่แหละบ่มีไผอยากให้เกิดขึ้นบ่มีไผอยากให้เป็นบ่มีไผอยากให้เจ็บลูกเต้าพี่น้องเอ้ย
เผลอหลับเด้อเดียวหนึ่ง
มันเป็นแล้วเฮ็ดได้ซะ
เหลือใจขนาดพี่น้องเอ้ยเหลือใจขนาด
หัวจนโนถือว่าเจ็บแห้งขนาดเลย
เหลือใจขนาด มื้อแลงเนาะมื้อแลง
คนหากะ6 เดือน
ตึงอันนั้นใหญ่สูงตึมอันใหญ่สูงตึม
เนี่ยน้ำให้แม่กินหน่อยลูก
โดย
เจ้ากินข้าวแล้วน้องเนาะ เหลือใจขนาดพี่น้อง
คิดว่าอยู่ใส่
อยู่หลังสิ อยู่ทางหลังสิ
อืม
ได้กินพี่เลอนะ
แกงไก่ใส่หมกผัก
เห็นกันได้มึงเลย
เจ้าได้เห็ดหยังกินจ้ะ
คอย เมื่อเนี่ยเขาจะกินทุกคนมา
หน้าเฮ็ดหยังกิน
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องอันนั้น เอาเด่นเพิ่นซื้อปลาให้อ้ายเพิ่นก้อยปลา
ปลาอย่างปลา
ปลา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 
ข้าวไก่ปลาปาก
ปลาปลาปลา
พ่อคนบ่ปากจักเม็ดเลยสาวแก้วเว้ยถือคอยจมมื้อนี้
จมเรือ
เห็นลูกตกเตียงหัวจนโนหมดนี่ฮะจน
ว่าเรือสุเจ้า
เอาข้างเบิ่งน่ะ
โอ้ว่าอีหลีบ่
เลิกเพลอหลับ
อ้าว ตกและกา
ว้ายขวัญเอ้ย
จนเขียวยังงงโปขึ้นซ้ำมันโปมือนี่แหละหัวมันน่ะ
เชื่อเชื่อเชื่อ ใจนะเบิ่งดูฮะ
เราเดียวนึงเนาะเอารับคือ
มันเอาน้ำก้อนประกบป้ามันบอกมันก็ลงบัดนี้เจ้าแก้วเอ้ยเอาน้ำก้อนประกบมันลงได้
โอ้โหเจ็บใช่บ่โอ้ย เจ็บบ่ ลืมกันแล้วบ่เห็นลายมือเยอะ เยอะ เถิดหน้าโชว์เลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าเฮ็ดให้ลูกตกเตียงบ่ว่าข่อยว่าบ่ว่าไผสิอยากให้ลูกตกเตียงเพิ่นว่าเจ้าแก้วอันแล้วข่อยก็บ่ได้ให้ลูกเจ็บท้องดอกว่ะ
ไปเลยได้เนี่ยไปได้เนี่ย ไปได้นี่นะ นี่จ้ะ เออด่า
เว้าแล้วก็ บ่ปากจักคำผัวข่อยค่ะ
เยอะเยอะ
อืม
เยอะ
ไปไปบอก
มื้อแลงจึงมัดหลักมัดแขนเอา
เอ้ย เอานี่คุณจะอยากไปเลยนะ
อืม
อุ้มได้หนึ่ง
ดูบ่
ได้หนึ่งอุ้มได้หนึ่งอุ้มได้หนึ่ง
ไปได้ลูกเจ้าปากมันน่ะ
เป็นไง
ให้เนี่ยละ
บอก
บ่ได้ไปล่ามคือเอื้อยนะ เป็นแต่มองหันแล้วก็แล้ว
กดให้เลยนะ
อิ่มแล้วพอ
เป็นไหมบอกสวัสดีครับผม ออโต้รายงานตัวครับ
ร้านเฮาอี
นั่นเอง
โดลานะ
ครับผม
ลงแต่อันเตียงตลอดนะ
ครับผม นั่น สวัสดีครับ
มาเฮ็ดเองมา
ไปเฮ็ดเอง
บอกนะ
นอกจากนี้
เฮ็ดเองเป็นหยัง
เออ เพิ่นฮู้กับความเพิ่นเฮ็ดเองได้หลายอย่างมาได้นี่ได้ เพิ่นเฮ็ดเองได้หลายอย่างมาได้นี่ได้
แล้วก็ฮู้ได้เนาะ
เออ
เรียกหมู่เลย
ฮ้อนแล้ว
เอาคุณเอา
มื้อนี้ 36 องศาแล้ว
เนาะ เออ เปิดมาอ้ายน้องให้เลย อ้ายบอก
เออ เรามาเนาะ เจ้าเกิบเมื่อให้เราก็เกิบ
เปิดประตูฮะ
เออ
เออ
โอ้ ใส่เกิบขาดเมื่ออะไรในป่า
ตึงจะตึงตึงจะ นี่เย็นแล้วอ้ายเย็นแล้ว เย็นแล้วบัดนี้ เย็นแล้วบัดนี้ เย็น
แล้วบัดนี้ ไม่ได้
เย็นแล้วบัดนี้ เย็นแล้วบัดนี้
ไม่ได้
เพิ่นมักยืนแบบนี้นะ
ไปคลิปเดี๋ยว
นี่นะ เห็นเพิ่นอยู่กล้อง เห็นตัวเองอยู่กล้อง ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มีแต่คือเจ้าปกติ
ใครก็ว่าคือไอ้เต้ได้ไง
เออ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแบบนี่คือพ่อนี่นะ
ตามตะคริปเหมือนมันนี่
บ่มีคือแม่แล้วนี่นะ เบิ่งแน่นี่
ตามันจะเบิ่งแม่ตาพ่อมันก็ตามัน ตาที่พี่เดียว
คือพ่อแล้วบัดนี้ฮะ ซบนั่นจะคือคักกว่านี้นะ ใหญ่ขึ้น
อีซบกับโปโป้เนาะ ของข่อยกับอีซบงอ เราอีซบโปโป้
ย่าแล้วบ่คือเจ้าแล้วซะเลยเดี๋ยวนี้ค่ะ
คือข่อยเนาะ คือข่อยแล้วเนาะลูกเนาะ
พ่อเฮ็ดตกเตียงมื้อนี้ค่ะ
โอ้ย คนนี้
เว้าตกเตียงแล้วหายบ่ลูก
ปีกซ้ายปีกขวา
เขาจักคุยจักแหง
โอ้ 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 โอ้
ใช่ลูก เออ อ่อน เออ อ่อน เออ โอ้ แพง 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 ว้าว
โอ้ย
แพง เอื้อยรับแล้วเอื้อยค่ะ รับมาแต่ทางแล้วเอื้อย ไปคลินิกพ่อใหญ่นั่นแหละ 200,000 ซ้ำไม่เท่าเลย
บ่
255,000
แกงหมากฟักเนาะ หมากฟัก หมากฟักใส่ไก่ ใส่น้ำยานาง
ตึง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  เอาออโต้นี่เอาได้พี่น้อง เพิ่นบ่ให้บ่ฮ้องนะ เพิ่นเป็นคนบ่มักให้
อ่อมไก่ก็แล้วเรียบร้อยพี่น้อง อ่อมไก่ใส่หมากฟัก แบ่งให้สาวแก้วนำพี่น้อง เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง แกงไก่ก็แล้ว ยังอุ่นข้าวให้ออโต้พี่น้องเอ้ย สิป้อนข้าวของลูกพี่น้อง สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย